เรื่องเล่าตำนานผีญี่ปุ่น ห้องแต่งตัวที่ เงา ใส่ชุดแทนคุณที่ชั้นใต้ดินของโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งในเขตคันโตมีห้องเก็บเครื่องแบบนักเรียนที่ถูกปิดตายไว้นานหลายสิบปีมีเพียงป้ายจางๆที่เขียนว่า ห้องแต่งตัวสำรอง แขวนเอียงอยู่ตรงบานประตูสนิมขึ้น ครูอาวุโสเล่าว่าเมื่อสมัยก่อนห้องนี้เคยเป็นที่ให้นักเรียนเปลี่ยนชุดละครเวทีแต่หลังเกิดเหตุ นักเรียนหญิงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ระหว่างเตรียมชุดแสดงห้องนี้ก็ถูกสั่งปิดอย่างเงียบงัน เรื่องราวกลับมาอีกครั้งเมื่อมีนักเรียนปีหนึ่งชื่อ ริสะได้รับหมอ บกหมายให้ดูแลเครื่องแต่งกายของชมรมการแสดงเธอเดินหลงลงไปยังชั้นใต้ดิน และพบว่าประตูห้องแต่งตัวที่ควรล็อกไว้ เปิดแง้มอยู่ข้าง ในเป็นห้องมืด และเย็นเยือกริสะเห็นหุ่นลองชุดตัวหนึ่ง ตั้งอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ มันสวมชุดนักเรียนที่เหมือนกับของเธอทุกกระเบียดนิ้วแม้แต่เข็มกลัดที่เธอเพิ่งทำหล่นเมื่อเช้าก็ปรากฏอยู่บนอกเสื้อตัวนั้น เธอขนลุกแต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เธอเดินเข้าไปใกล้ และในขณะที่เธอจ้องมองหุ่น ในกระจกเงาของเธอกลับใส่ชุดอยู่ แต่ตัวจริงของเธอกลับยังอยู่ในชุดซ้อมธรรมดาจู่ๆแสงไฟกระพริบถี่ หาหาและเงาในกระจกก็ยิ้มให้เธอก่อนจะหายเข้าไปในเงามืดพร้อมเสียงแผ่วเบา ต่อไปฉันจะใส่ชุดนี้แทนเธอ คืนนั้นริสาหายไปจากโรงเรียนเหลือไว้เพียงหุ่นลองชุดหน้ากระจกที่มีชุดนักเรียนของเธอแขวนไว้อย่างเรียบร้อย และเงา ในกระจกที่ยังคงยืนอยู่ยิ้มให้ทุกคนที่เผลอมองตรงเข้าไป เธออีกต่อไปแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น